สวัสดีค่ะ มาพบกับกบอีกแล้วค่ะทุกคนมาค่ะมาค่ะ มาเข้าครัวด้วยกันกับกบนะคะ วันนี้กบจะชวนทุกคนทำแกงหมูสามชั้นมะเขือพวงใส่พริกแกงใต้นะทุกคนจ๋า นี่ก็คือมะไม่ใช่หมูสามชั้นของกบนะคะ กบใช้ประมาณเท่านี้นะคะ เพราะว่าเผอิญดู ซื้อมะเขือพวงมาจากวัดนานมาก เปิดตู้เย็นไป เป็นแบบนี้ไปแล้วค่ะ แต่ก็ยังดีที่ยังโอเคอยู่ ทุกคนบางครั้งกบแบบลืมไง บางอย่างก็ลืมซะจนแบบดูดิ แต่ก็กินได้นะ ยังกินได้อยู่นะ ยังใช้ได้อยู่ อันนี้ก็เป็นพริกแกงเผ็ดใต้นะทุกคน แกงเผ็ดก็แกงเผ็ดหมูสามชั้นก็แล้วกันเนาะ แกงเผ็ดหมูสามชั้นมะเขือพวงพริกแกงใต้ โอเค <laughs> กบก็จะนี่ค่ะเป็นพริกแกงนะ กบซื้อมาจากร้านไทยนะทุกคนนะเขาก็จะมีวิธีการบอกส่วนผสมหรืออะไรก็ตามนะเขากบก็จะอ่านตามนี้ แต่กบก็จะไม่ได้ใช้ตามนี้หรอกกบก็จะกะเดาเอาเหมือนเดิม มีกะทิ น้ำตาลมะพร้าว ใบมะกรูดกะปิน้ำปลานะทุกคนจ๋าเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะใช้วิธีการทำไปคุยไปนะคะ ทุกคนท่านไหนที่ไม่มีเวลานะคะ ที่รับชมคลิปก็สามารถผ่านไปได้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามานะคะ ทุกคน แต่กบก็ขอบคุณนะคะ ที่คุณเข้าแวะเข้ามา เพราะว่าคนที่แวะเข้ามาส่วนมากจะเป็นเพื่อนของพวกของกบเองนะ แต่ท่านที่แบบว่าแวะเวียนเข้ามาแบบมาดูเมนูอาหารว่าทำอะไรบ้าง แต่ถ้ามันคลิปนานเกินไปก็สามารถข้ามผ่านไปดูคลิปวิดีโอของท่านอื่นได้นะคะ โอเค ไปดูกันเลยไปทำกันค่ะเอาแล้วนะ ใส่กะทิลงไป นิดหน่อยเอาให้เขาร้อนแล้วเราก็จะเอาพริกแกงไปผัดนะทุกคน ทุกคนสบายดีนะคะ กบก็สบายดีอู้ยยิ่งใกล้วันยิ่งตื่นเต้น คุณอำนาจบอกตื่นเต้นไหม อยู่ด้วยกันทุกวันถามกันทุกวันใครจะไม่ตื่นเต้นเนาะทุกคน เป็นใครจะไม่ตื่นเต้นจะได้กลับบ้าน บ้านเหรอ ถามทุกวัน ตื่นเต้นไหม ยิ่งเห็นกระเป๋า ยิ่งเห็นเอาอะไรมาวาง ยิ่งอะไรแบบเนี้ย ก็ยิ่งตื่นเต้นทุกคนของอ่ะที่ดูสิ กบยังซื้อของไม่ครบเลยอ่ะ ยังซื้อของได้ไม่ครบเลยอ่ะ ที่กบจะซื้อไปฝากคนที่บ้านนะทุกคน เดี๋ยวกบซูมใกล้ๆ คือยังซื้อไปไม่ครบเลย ทุกคน เออ ก็ค่อยๆทยอยซื้อแต่ก็ต้องรีบเพราะว่าเดือนหน้าแล้วอะใช่ไหม มันก็ไม่ได้นานอะแป๊บเดียวมันวันหนึ่งวันหนึ่งมันแป๊บเดียวจริงๆนะทุกคนจ๋า มันไม่นานเลย ก็ยังต้องทำอีกหลายสิ่งหลายอย่าง ภาษาอีสานว่ามันจ้อเข้ามาแล้วอะมันจ้อเข้ามาแล้วอะเฮ็ดหยังบ่ทันเฮ็ดหยังแล้วอยู่อะทุกคนต้องเฮ็ดอีหยังแบบว่าให้มันแบบว่าพร้อมวางแผนอีหยังให้มันแบบจัดอะไรเอาไว้ให้มันเสร็จสรรพก่อนไปเนาะทุกคนเนาะจะมาพะว้าพะวงอะไรแบบนี้ไง ก็เลยแบบว่า เออ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่างๆ ที่อยู่ที่นี่เนาะอ่ะใส่พริกแกงลงไปกบจะใส่แค่ประมาณ1ช้อนกว่าๆเพราะว่ากลัวเผ็ดจริงๆมันก็เผ็ดอยู่แล้วพริกแกงใต้นี่ทุกคน ทีนี้ก็จะมองไม่เห็นแล้วใช่ไหมเพราะว่าใช้หม้อผัดเลยค่ะมองเห็นไหมคะทุกคนกบใช้หม้ออาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะเพราะว่ามันลึกทำไปคุยไปเหมือนเดิมแล้วค่ะทุกคนจ๋าชีวิตแม่บ้านใส่กะทิลงไปอีกค่ะค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆแล้วก็ผัดให้หอมๆโอเคเดี๋ยวกบไปผัดให้พริกแกงกับกะทิได้ที่แล้วเรามาเจอกันนะก็จะใส่กะปิลงไปนิดหน่อยใส่หมูสามชั้นเราลงไปเลยค่ะทุกคนหอมมาก หอมสุดๆหอมมากทุกคน เราอาจจะหอมแต่คนอื่นเขาจะหอมกับเราไหม <laughs> หอมจริงๆหอมมากค่ะทุกคนจ๋าใส่กะทิลงไปเลยค่ะกบจะใส่กะทิลงไปอีกนิดหน่อยแล้วก็เติมน้ำเปล่านะทุกคนแล้วก็จะต้มให้เขาเปื่อยๆหน่อยโอเคใส่น้ำเปล่าผมก็จะฉีกใบมะกรูดนะคะทุกคนใส่ลงไปให้มันหอมๆหน่อย โอเค ทีนี้กบก็จะ ต้มไปนะคะ ให้เนื้อหมูสามชั้นของกบนุ่มนะทุกคน โอเคแล้ว ดูสิ มาชิมก่อนเนาะ เราจะต้องชิมก่อนนะทุกคน เพราะว่ากบใส่กะปิไป อ่ะ ทีนี้ก็จะเติมน้ำปลา คุณอำนาจชอบกินเค็ม ใส่ไปเลย อ่ะ มันนิดเดียว ใส่ให้หมด แล้วก็จะใส่ น้ำตาลมะพร้าวประมาณนี้ นะกบจะไม่ต้องรอหรอกเนาะว่าให้น้ำตาลมะพร้าวละลาย เพราะว่ากบจะใส่มะเขือพวงลงไป เลย ให้มะเขือพวงสุกก็พอดีน้ำตาลละลาย ทุกคนถ้าเป็นปลาดุกอ่ะ โอ้โห สุดยอดเลยนะเนี่ยทุกคน กบเคยไปกินร้านอาหารใต้ แถวแถวเมื่อก่อน โอ้ยเมื่อก่อนนี้ก็ถามว่าเมื่อก่อนเนี่ยนานมากกบอยู่แถวบางนาเนาะสวนหลวงร.9อ่ะทุกคนมันจะมีร้านอาหารใต้อยู่ ทุกคนเชื่อไหมว่ากบไปกินบ่อยมาก แกงปลาดุกใต้อ่ะ เป็นแบบเผ็ดๆแบบนี้แหละ แต่ปลาดุกอร่อยมาก ทุกคน อร่อยมาก อร่อยจริงๆ กบชอบก็เลยเป็นคนกลายเป็นคนชอบแกงใต้มาตั้งแต่ตอนนั้น คือถ้าเราไม่รู้สิกบคิดว่าถ้าเราแบบว่ารู้สึกว่า ถ้าเราเจอร้านอร่อยปุ๊บถ้าเราได้กินแล้วเราจะรู้สึกว่าเราจะถูกปากแล้วมันก็จะอยากกินไปเรื่อยๆอ่ะทุกคนเข้าใจปะ กบพอนี้จากวันนั้นเป็นต้นมาเชื่อไหมเมื่อก่อนกบอ่ะไม่ค่อยสันทัดอาหารใต้สักเท่าไหร่ แต่น้องสาวของกบอ่ะพากบไปกินร้านนี้ จากวันนั้นกล้าพูดได้เลยว่าจากวันนั้นจนถึงวันเนี้ย ปัจจุบันเนี้ยกบชอบอาหารใต้มาก ก็เลยกลายเป็นแบบ ชอบกินไปเฉยเลยอ่ะแล้วกินเป็น แล้วทีนี้พอเป็นอาหารเหนือ เพื่อนเป็นคนเหนือก็กลายเป็น กินอาหารเหนือ ชิม แต่กบคิดว่าพอดีแหละ แล้วก็อาหารใต้น่ะ ทุกคนร้านถ้าเป็นร้านที่ทุกคนพอจะรู้นะอาหารใต้เขาจะมีน้ำพริกกะปิกับผักสดให้ฟรีด้วยนะ ทุกคน พอดีแล้วเผ็ด เผ็ดก่อน เผ็ดเค็มแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยก็หวาน พอดีไม่ต้องหวานมาก แต่คนใต้ก็อาจจะใส่แค่ปลายๆนะเขาจะไม่ใส่เยอะเหมือนกบนะ คือกบชอบมากประทับใจเวลาไปกินร้านอาหารใต้นะชอบมากเขามีน้ำพริกให้แล้วก็ผักให้น้ำพริกกะปิฟรีผักฟรี เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนแกงเผ็ด หมูสามชั้นมะเขือพวงใส่พริกแกงใต้นะคะ ทุกคนน่ากินมากทุกคนจ๋ามาค่ะ ทุกคนมาทานข้าวด้วยกันกับพวกเราขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนจ๋าที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ค่ะ กบชอบเอาน้ำคลุกข้าว ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ รักเพื่อนๆทุกคนค่ะ กบไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย